สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้คุณครูจันศรีนะคะคุณครูจะมีกิจกรรมเพลงนะคะ กิจกรรมเกมต่างๆ มาให้นักเรียนได้เรียนรู้ได้กระตุ้นความสนใจก่อนที่จะลงมือในการเรียนการสอนอีกครั้งหนึ่งนะคะ สามารถดาวน์โหลดเอกสารการเรียนการสอนได้ตามลิงก์ QR Code นี้นะคะ นักเรียนสามารถดาวน์โหลดใบความรู้ตาม QR Code นี้นะคะ นักเรียนสามารถที่จะดาวน์โหลดเกมนะคะ คณิตศาสตร์คิดเลขเร็ว 180 IQ ได้ตาม QR Code นี้นะคะ หรือนักเรียนสามารถเข้าไปดูกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะ ผ่านทาง YouTube คุณครูจันศรี สีสถานได้นะคะ นักเรียนสามารถเข้าไปดูเอกสารการเรียนรู้ต่างๆ ผ่านทางเว็บไซต์ บทเรียนออนไลน์คุณครูจันศรีได้เลยนะคะ เราไปเรียนรู้คณิตศาสตร์กับคุณครูจันศรีได้เลยค่ะ
เรานักเรียนเรานักเรียนเรียนและลงมือทำเป็นประจำเราทำไปไม่เคยคิดรวนเร เรานักเรียนเรานักเรียนเรียนและลงมือทำเป็นประจำเราทำไปไม่เคยคิดรวนเร เราเรียนด้วยความยินดี ไม่เคยคิดที่จะเบื่อเพราะเรารักและคอยเชื่อพ่อและแม่ของเราทุกคน การบ้านใบงานทุกอย่างเสร็จหมดอาจารย์ให้ผ่านหน้าที่ทุกๆสถานเรานี้ช่วยทำงานทั่วไปเรานักเรียนเรานักเรียนเรียนและลงมือทำ เป็นประจำเราทำไปไม่เคยคิดรวนเร เรานักเรียนเรานักเรียนเรียนและลงมือทำเป็นประจำเราทำไป ไม่เคยคิดรวนเร
ค่ะนะคะวันนี้นะคะคุณครูนะคะจะพานักเรียนทบทวนสูตรการหาพื้นที่นะคะของรูปเรขาคณิต2มิตินะคะก็คือรูปทั่วๆไปนี่แหละนะคะมาดูกันเลยนะคะรูปแรกนะคะรูปแรกรูปสามเหลี่ยมใดๆนะคะสามเหลี่ยมใดๆจะมีสูตรการหาพื้นที่คือ1/2คูณฐานคูณสูงนะคะ รูปต่อไป
นะคะรูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะจะมีสูตรการหาพื้นที่ก็คือ square root 3ส่วน4คูณด้านยกกำลังสองนะคะ ต่อไปนะคะรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะสูตรการหาพื้นที่ก็คือด้านคูณด้านนะคะหรือนะคะอีกสูตรหนึ่งก็คือ1ส่วน2คูณผลคูณของเส้นทแยงมุมก็ได้นะคะแล้วแต่ว่าโจทย์ข้อนั้นให้ด้านหรือให้เส้นทแยงมุมมานะคะรูปต่อไปนะคะรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะสูตรการหาพื้นที่ก็คือกว้างคูณยาวนะคะเด็กๆจำให้ดีนะคะกว้างคูณยาวนะคะ สี่เหลี่ยมด้านขนานค่ะสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะจะเท่ากับเอาฐานคูณสูงนะคะ สี่เหลี่ยมด้านขนานคือฐานคูณสูง สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนค่ะนะคะสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะสูตรหาได้จากเอาฐานคูณสูงนะคะหรือนะคะอีกสูตรหนึ่งก็คือ1ส่วน2คูณผลคูณของเส้นทแยงมุมนะคะเด็กๆนะหาได้2สูตรเลยนะคะ ต่อไปนะคะรูปสี่เหลี่ยมคางหมูค่ะ สี่เหลี่ยมคางหมูสูตรในการหาพื้นที่นะคะคือนะคะเศษ1ส่วน2คูณผลบวกของด้านคู่ขนานแล้วก็คูณสูงนะคะเศษ1ส่วน2คูณผลบวกของด้านคู่ขนานและคูณสูงค่ะ รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวค่ะรูปว่าวนะคะหาได้จากเศษ1ส่วน2คูณผลคูณของเส้นทแยงมุมนะคะ สี่เหลี่ยมรูปว่าวเส้นทแยงมุมจะตัดกันเป็นมุมฉากนะคะหากเราสามารถใช้สูตร1ส่วน2คูณผลคูณของเส้นทแยงมุมได้นะคะ ต่อไปสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่านะคะสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่าหาได้จากเศษ1ส่วน2คูณเส้นทแยงมุมคูณผลบวกของเส้นกิ่งนะคะเด็กๆนะต่อไปนะคะรูปสุดท้ายนะคะรูปวงกลมนะคะรูปวงกลมนะคะพื้นที่นะคะในการหานะคะหาได้จากสูตรนะคะพาย r ยกกำลังสองนะส่วนเส้นรอบวงนะคะความยาวของเส้นรอบวงหาได้จากสูตร2พาย r นะคะหรือพาย d นะคะเมื่อเราให้พายนะคะมีค่าประมาณ22ส่วน7นะคะ r คือรัศมีของวงกลมนะคะ d คือเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลมนะคะเด็กๆนะ สูตรต่างๆนะคะเหล่านี้ จะเป็นพื้นฐานนะคะในการเรียนในเรื่องของการหาปริมาตรของรูปทรงต่างๆได้ดีเลยทีเดียวนะคะและก็ยังสามารถที่จะนำไปใช้หาพื้นที่ในชีวิตจริงได้ด้วยนะเด็กๆนะคะ
โอเคค่ะนะคะเรามาต่อกันเลยนะคะในหน่วยที่3พื้นที่ผิวและปริมาตรนะคะวันนี้นะคะตัวชี้วัดนะคะที่คุณครูมุ่งหวังนักเรียนดูคลิปนี้จบแล้วนะคะนักเรียนจะสามารถนะคะประยุกต์ใช้ความรู้เรื่องพื้นที่ผิวของปริซึมและทรงกระบอกในการแก้ปัญหาคณิตศาสตร์และปัญหาในชีวิตจริงได้นะคะ2นะคะนักเรียนจะประยุกต์ใช้ความรู้เรื่องปริมาตรของปริซึมและทรงกระบอกในการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์และปัญหาในชีวิตจริงได้ เรามาดูที่พื้นที่ผิวและปริมาตรของปริซึมเรามาเจาะกันเลยนะคะปริซึมเป็นรูปเรขาคณิต3มิตินะคะมีลักษณะแตกต่างกันไปตามลักษณะของฐานหรือหน้าตัดนะคะซึ่งหน้าตัดจะมีอยู่หลายเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการผิวข้างของปริซึมจะเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉาก นะคะปริซึมเราจะเรียกชื่อตามลักษณะของฐานนะคะ เรามาดูลักษณะของปริซึมต่างๆนะคะรูปแรกนะคะปริซึมสามเหลี่ยมนะคะปริซึมสี่เหลี่ยมนะคะปริซึมห้าเหลี่ยมนั่นเองนะคะปริซึมหกเหลี่ยมลูกบาศก์นะคะหรือนะคะปริซึมสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะปริซึมสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะตัวอย่างที่1กันเลยนะคะเรามาดูตัวอย่างที่1การหาพื้นที่ผิวของปริซึม นะคะสูตรนะคะนักเรียนวางไว้เลยสูตรนี้ถ้านักเรียนเข้าใจอย่างแก่นแท้นักเรียนจะไม่ลืมนะคะนักเรียนดูเลยนะคะ ดูรูปทรงนี้รูปนี้นะคะสีฟ้าฟ้าเข้มๆนี้นักเรียนจะเห็นว่าเป็นลักษณะของฐานหรือเป็นหน้าตัดเห็นไหมคะจะมีเท่ากัน2ด้านเลยนะคะ เราก็มาเอาพื้นที่ฐานทั้ง2ด้านนะคะพื้นที่ฐานทั้ง2ด้านบวกกับพื้นที่ผิวข้างพื้นที่ผิวข้างก็คือพื้นที่ด้านข้างทุกด้านเลยเอามารวมกันดังสูตรที่คุณครูเขียนไว้นี้นะคะต่อไปนะคะหนูก็ทำการนะคะแทนค่าตัวเลขต่างๆลงไปนะคะ1/2คูณฐานคูณสูงมีอยู่2ด้านหนูก็เอามาบวกกันแบบนี้เลยบวกพื้นที่ผิวข้างนะคะ12คูณ7ก็คือนะคะตรงนี้นะคะ12 12คือด้านนี้นะคะคูณ7ก็คือตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นข้างฝั่งนี้12คูณ7นะคะต่อไปฝั่งนี้นะคะเอา16คูณ7เพราะสูงขึ้นมาตรงนี้ก็คือ7 16คูณ7ได้แบบนี้20คูณ7คือตรงนี้นะคะ20คูณ7เพราะฉะนั้นคูณเข้าแล้วก็บวกกันเข้ามาก็จะเท่ากับ 528 ตารางหน่วยนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้พื้นที่ผิวของปริซึมจะเท่ากับ528 ตารางหน่วยนะคะต่อไปนักเรียนมาดูในส่วนของปริมาตรของปริซึมปริมาตรดูรูปทรงนี้นะคะกว้าง3หน่วยนะคะแล้วก็ยาวตรงนี้คือ8หน่วยนักเรียนนับช่องได้เลยนะคะแล้วก็สูงขึ้นมาเนี่ย6หน่วย ปริมาตรนะคะเราก็จะเอาสามารถเอากว้างยาวสูงคูณกันได้เลยตอบ144ลูกบาศก์หน่วยได้เลยนะคะจากตัวอย่างข้างต้นนะคะปริมาตรของปริซึมหาได้จากเอาพื้นที่ฐานนะคะคูณสูง พื้นที่ฐานคูณสูงนะเรามาดูที่ตัวอย่างที่1กันนิดหนึ่งดูรูปนี้เลยนะคะปริซึมสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะปริซึมสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้าง3หน่วยยาว4หน่วยและก็สูง7หน่วยดังรูปนะคะนักเรียนจะหาปริมาตรได้ยังไงแน่นอนที่สุดเลยพื้นที่ฐานคูณสูง นะลูกนะคะพื้นที่ฐานคูณสูงหนูก็หยิบมา3คูณ4ฐานตรงนี้ค่ะ3คูณ4คูณสูงก็คือ7นะคะ12คูณ7นะได้84ลูกบาศก์หน่วยนะคะดังนั้นรูปนี้จะมีปริมาตรเท่ากับ84ลูกบาศก์หน่วยนั่นเอง นะคะเรามาดูในส่วนของพื้นที่ผิวและปริมาตรของรูปทรงกระบอกกันต่อเลยนะคะนักเรียนทรงกระบอกนะคะดูรูปลักษณะของรูปภาพนะคะไม่มีใครไม่รู้จักทรงกระบอกเนาะทรงกระบอกนี่จะเป็นรูปเรขาคณิต3มิติที่มีหน้าตัดหัวท้ายเนี่ยเป็นวงกลมที่เท่ากันทุกประการนะคะอันนี้เรียกทรงกระบอกตรงรูปทรงกระบอกเอียงนะคะที่มาที่ไปของสูตรนะคะคุณครูจะขอข้ามไปนักเรียนไปดูคลิปเก่าๆที่คุณครูเคยสอนแล้วก็บอกไว้นะคะ จากตัวอย่างที่1นะคะกระป๋องออมสินทรงกระบอกใบหนึ่งสูงเท่านี้เส้นผ่าศูนย์กลางเท่านี้ต้องการปิดกระดาษรอบข้างของกระป๋องจะต้องใช้กระดาษอย่างน้อยกี่เซนติเมตรนะคะเรามาดูกันเลยนะคะเนื่องจากพื้นที่ผิวข้างของทรงกระบอก2 พาย RH รัศมีเท่ากับ6ส่วน2นะคะเท่ากับ3เซนติเมตรแบบนี้แทนค่าลงไปในสมการ2 พาย RH แทนแบบนี้นะคะคูณออกมาได้ 282.6 ตารางเซนติเมตรนะคะดังนั้นนะคะเราจะต้องใช้กระดาษอย่างน้อย 282.6 ตารางเซนติเมตรนะคะตัวอย่างถัดไปเป็นการหาปริมาตรตัวอย่างที่1นะคะหาปริมาตรของเหยือกน้ำ นะคะเหยือกน้ำนะคะทรงกระบอกวัดเส้นผ่าศูนย์กลางได้14เซนติเมตรแบบนี้ นะคะ ส่วนสูง 15 เซนนะคะ ถามว่าเหยือกใบนี้จุน้ำได้เท่าไหร่ นะคะ นักเรียนก็รัศมีก็เอา 14 หารด้วย 2 ครึ่งหนึ่งของเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ สูง 15 ได้รัศมีได้ความสูงหาปริมาตรได้เลยนะคะ แทนค่าลงไป 3.14 คูณนะคะ ประมาณนะคะ 3.14 คูณ 7กำลัง2คูณ 15 ออกมาได้ 2,307.9 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นเหยือกน้ำใบนี้เนี่ยมีความจุน้ำได้ประมาณ 2,307.9 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะคุณครูขอสรุปเป็นเพลงนะคะ รูปทรงกระบอกนะคะ ให้นักเรียนเข้าใจแล้วก็ ให้นักเรียนเรียนรู้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
เรียนเราเรียนทรงกระบอกเรียนนอกเวลาง่ายได้หนูเอ้ยมาด้วยใจ หนูเอ้ยจำให้ไว้ปริมาตรนั่นไงพื้นที่ฐานคูณสูงปริมาตรพาย r ยกกำลังสองคูณ h เราเรียนทรงกระบอกภายนอกพื้นที่ผิวนั่นไง หนูเอ้ยจงเข้าใจ หนูเอ้ยมาฟังไว้2พาย r คูณด้วย r บวก h เอา2พาย r คูณด้วย r บวก h นะคะนะสูตรการหาปริมาตรนะคะพื้นที่ฐานคูณสูงหรือพาย r ยกกำลังสองคูณ h นะคะ เรียนเราเรียนทรงกระบอกเรียนนอกเวลาง่ายได้หนูเอ้ยมาด้วยใจ หนูเอ้ยจะไม่ไว้ปริมาตรนั่นไงพื้นที่ฐานคูณสูงปริมาตรพาย r ยกกำลังสองคูณ h เราเรียนทรงกระบอกภายนอกพื้นที่ผิวนั่นไง หนูเอ้ยจงเข้าใจ หนูเอ้ยมาฟังไว้2พาย r คูณด้วย r บวก h 2พาย r คูณด้วย r บวก h พื้นที่ผิวนะคะเราจะหาได้จากเอา2พาย r คูณด้วย r บวก h นะหรือ2พาย r กำลัง2บวก2พาย rh ก็ได้นะคะหรือ2พาย r คูณด้วย r บวก h นะคะแบบนี้นะคะเด็กๆจงจำไว้ให้ดีนะคะ